ก็ต้องไปหาอาจจะมีในร้านใหญ่ๆอาจจะพอหาได้ที่ในจังหวัดแต่ที่แถวๆเราเขาไม่เอามาแล้วนะคะแบบนี้ เพราะว่าบ้านป้าเปียกสร้างมานานแล้วมันมีบล็อกเก่า มันมีโครงเก่าแล้วเราก็คือมันพังเราก็ต้อง แบบนี้ก็มีนะ เนี่ยป้าเล่าสู่กันฟังนะคะป้าเล่าสู่กันฟังคือว่า วันนั้นพี่ปอยลูกสาวนะคะพี่ปอยนะคะเอ่อ คนที่ร้องเพลงเมฆจางฟ้าใสแหละเป็นลูกสาวของป้า เขาเข้าห้องน้ำความจริงแล้วประตูห้องน้ำของเราก็ดีๆอยู่ไม่ได้เป็นอะไรนะแต่ว่าตัวล็อกลูกบิดล็อกประตูนี้มันมันชำรุชำรุดและมันก็เอ่อ เปิดไม่ได้นะไม่ว่าจะใช้กุญแจไม่ว่าจะใช้อะไรเปิดไม่ได้เลยนะคะก็มีความจำเป็นที่ ต้อง <laughs> เขาก็ช่วยชีวิตกันแม่ลูกเขาเนาะน้องปอมกับแม่ปอยนะคะก็ช่วยแม่เขาก็เอาตามภาษาเนาะเขาก็เอาพยายามเอาค้อนไปทุบ ที่ที่จะให้ออกมันก็ ทุบแล้วก็ยังไม่ออกนะไอ้สลัก ลูกบิดนะคะอันนี้เล่าสู่กันฟังเผื่อว่า เผื่อว่า เอฟ ซี จะได้เอ่ออาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไงป้าก็ไม่รู้นะเล่าสู่กันฟัง เอ่อพอยังไงมันก็ไม่ได้เขาก็ ใช้มีดนะคะแซะเลย แซะบานประตูเลยนะคะเพื่อที่จะให้มันหลุดออกนะคะเพื่อที่จะ สามารถให้แม่ออกมาได้นะคะ แล้วขนาด เขาตัดบานประตูจนกระจุยหมดแล้วนะจนเปิดออกมาได้สลักของลูกบิดมันก็ยังติดอยู่ตรงนั้นน่ะมันยังไม่ออกเลยต้องช่างนะคะต้องช่างมาทำให้ออกเขาก็พยายามใช้ ไขควงเขาก็พยายามใช้กุญแจที่นู่นนี่นั่นมาที่จะงัดออกมันก็ยังไม่ออกนะคะ นั่นแหละไม่รู้ว่ามันไป เอ่อมันไปล็อกยังไงอะนะคะมันเป็นล็อกยังไงจน ทำยังไงก็ไม่ออกนะคะ ฟันบานประตูจนหมดแล้วก็ยังไม่ออกอีก <laughs> นี่แหละก็เลยทำให้เราจะต้องไปหาจะต้องไปหาซื้อบานประตูใหม่นะคะและทีนี้ก็ไปหาที่บ้านของเรานะคะที่อำเภอที่เราอยู่นี่ไม่มีเลยรุ่นนั้นนะคะเขาทำรุ่นใหม่นะคะมันก็ถ้าสมมติว่าเราจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยทั้งวงกบทั้งอะไรใช่ไหมคราวนี้เป็นเรื่องใหญ่ นะคะช่างจะต้อง สกัดจะต้องมีการทุบใช่ไหมคะห้องน้ำออกบางส่วน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องใหญ่นะคะซึ่งช่างเขาไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะคะเราให้เขามาทำเล็กๆว่าเอาเปลี่ยนบานประตูเท่านั้นแต่เราไม่คาดคิดอีกอย่างหนึ่งคือ บานประตูของเรามันหาซื้อยากเสียแล้วนะคะทุกท่านมันหาซื้อยากเสียแล้วมันก็ นะ นี่แหละก็เล่าสู่กันฟังถึง ปัญหานะคะถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นรายวันนะคะ แล้วก็เรื่องราวอีกที่ป้าก็ไม่ไม่อยากจะไปแตะนะไม่อยากจะพูดถึงช่องเล็กๆแล้วก็อยู่เมาะๆแม่ๆเหมือนป้านี้ถ้าไปแตะถ้าไปก้าวล่วงนี้คงจะโดนความจริงแล้วป้าก็อืม เขาเขาคงไม่ได้อยู่คือช่องเล็กๆเหมือนป้ากระท่อมชมจันทร์ คงไม่ได้อยู่ในสายตาของใครนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหน ถ้าป้าจะพูดอะไรก็คงไม่มีใครสนใจหรอก นะป้าว่า คงไม่มีใครสนใจถ้าป้าจะพูดถึงอะไร ฝั่งไหนนี้ป้าก็คงจะ เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากกำลังจะพูดถึงเรื่องราวของ เอ่อลุงพลนะคะกับพี่น้องผองเพื่อนนะคะ คุณสมหมายสวัสดีค่ะคุณแก้วใจสวัสดีนะคะอาจารย์ทั้งสองสวัสดีค่ะ เอ่อคุณลุงก็กำลังไปช่วยงานพี่น้องค่ะคุณแก้วใจตอนนี้ป้าอยู่คนเดียวเด้อนี่อ๋ออยู่กับหลานนะคะน้องปอมไม่ได้ไปฝึกซ้อมกีฬาวันนี้ก็เลยเอ่ออยู่เป็นเพื่อนยายอยู่นะคะขอบคุณมากๆหัวใจพลังบวกคุณแฮปปี้สวัสดีนะคะคุณเสรี สวัสดีค่ะคุณเอ่อลีลีลานะคะขอบคุณหัวใจพลังบวกนะคะ คุณเสรีก็ให้หัวใจพลังบวกมานะเจ๊อ้วนชวนดื่มสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยคุณแพนกี้นะคะขอบคุณสติกเกอร์น่ารัก พี่แจ็ค เอฟ ซี สายลุง สวัสดีครับมากดไลค์ให้เรียบร้อยขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณพี่แจ็ค เอฟ ซี สายลุงนะคะ คุณบัวล้อมสีอ่อนสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆแม่ทัพภูที่ไม่ลืมกันที่ยังแวะเวียนมา คุณแก้วใจก็ส่งหัวใจตาโตน่ารักมาคุณกัญญาสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคุณกัญญาก็ให้สู้ๆ คุณอารีสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ แวะเข้ามาตอนนี้ป้ากำลังจะพูดถึงเรื่องบางอย่าง